ไปละไหนมา เฮ้ย กินทำไมเนี่ย ให้ดูสวยๆ ไปเลาะไหนมา เฮ้ย กินทำไมเนี่ย ให้ดูสวยๆมากินของมามีได้ไงฮะ ให้ใส่ทัดหูหน่อย แล้วผู้ชายอ่อนหวาน ผู้ชายอ่อนหวาน แบรี่ ผู้ชายอ่อนหวาน ผมเป็นผู้ชายผมไม่ชอบดอกไม้ ให้แฮปปี้ก็ได้ เข้าไปหาแฮปปี้ดีกว่า แฮปปี้ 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 มานี่ มานี่ ไม่ได้ให้กิน ใส่หัว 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 กินไม่ได้ แล้วขอใส่หัวหน่อย แฮปปี้อยากกินนะ มันมียางนะ มีคิดตา น่ารัก ก็อยากออกข้างนอกบ้างใช่ไหม เป็นมังสวิรัติเหรอ กินหญ้าซะละ ให้มามีกินมังสวิรัติก็พอ ลูกก็กินเนื้อไปเถอะ ลุงวิ่งกับหมูเด้งไปไหนเนาะ จุ๊บเอง จุ๊บเอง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 วิ่ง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 